สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับผมมีน้ำพริกแม่พระแล้วก็ดอกสโหนทอดไข่ และยังมีผักนึ่งผักสด
โอ้โห
มาชวนผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับผม
ปลาเห็ดด้วยวันนี้
ไอ้ข้าวข้าวข้าวโพดทอดอ่ะเออ
ข้าวโพด อ๋อข้าวโพดทอดเหรอไม่ใช่ปลาเห็ด มันมีข้าวโพดอ่ะ
ปวดหัวเลยคุณผู้ชม มา น้ำพริกอย่างนี้ใครเคยกินบ้างเขาใช้หอมกระเทียมนะครับในการทำเจียวนะครับผมแล้วก็ปรุงเนาะเนี่ย
เจียวให้กรอบ
กรอบๆหอมอร่อยมาก นี่เลย
ๆผักขยาหมดแล้วเหรอ
เราไปเก็บ นี่ดอกสโหนอาจจะเละนิดนึง
นี่ ลืมชื่อ
กระเจียว
แต่แต่อร่อย
ดอกกระเจียว
แล้วก็เจียวอะ
อันนี้ ฟักทอง
ลองก่อน อาจจะเข้ากัน อืม
ข้าวหมดอะน้ำพริก
เดี๋ยวก่อน
อืมเดี๋ยวครับ อันนี้ ดอกสโหน ต้มเฉยๆ
ต้มกับทอดใส่ไข่
อืม อืม
หอมมาก
อร่อยดีขมๆนิดนึง ขมๆหวานๆ
คิดถึงน้ำปูเลยอ่ะ อันนี้ไข่เจียว นะ คนอย่างไม่อยากกับข้าวล้ำอยู่แล้วฮะ
ทำอย่างก็แซ่บ
หวานเลยเอามาทอดอย่างเงี้ย
อันนี้มันดอกสโหนเล็ก ถ้าดอกสโหนใหญ่มัน มีใหญ่กว่า
มันขมกว่านี้ไหมดอกใหญ่
อืม พรุ่งนี้น้ำพริกอะไรอีก นึกได้ไหม นึกไม่ได้จะเปลี่ยนเมนูแล้วพรุ่งนี้
นึกไม่ออกกันนะ <laughs> จริง อืม น้ำพริกอะไรเดีย มันมีหลายน้ำพริกอะแต่ว่า น้ำพริกคา น้ำพริกคา
หาไม่ได้พี่ขา
นะ
พี่ควาเอ้ยพี่ขาควายนึ่ง
<laughs> กินควายนึ่งไง อือหือ
แกเหรอ
เออ
เห็นฝักมันใหญ่อยู่
เหนียวนักเลย
ฟันไม่ครบด้วยมันกินยากไงคุณผู้ชม
อืม สียังสวย เขาเรียกมะเขือเลยนะพี่เอ็มบ้านเรา
เขือม่วง
มะเขือม่วง เรียกตามสีนะ มะเขือม่วงแต่ข้างในสีขาว
อันนี้ล่ะ
อ่าข้าวโพดทอด
อื้อหือ
กรอบ
กรอบจนฟันจะหลุด ขัง
ทำไมวันนี้ มันแก่อะ อืม
นี่ไงอ๋อน่ะ ฝักเล็กๆอ่ะ มันก็เหมือนดอกอ่ะ ชอบอ่ะ
มันเข้ากับทุกน้ำพริกเลยนะเนี่ย
ชอบดอกสโหน เรียกมะเขือไอ้เนี่ย มะเขือยาวอ่ะ มันจะหวานนะ
อ่า อืม อืมฟักทอง หวานชื่นใจแล้ว
อืม
อ่อนๆ เนี่ยอันนี้อ่อนเลยอะขาว
มันจะยุ่ง
ๆกินไหมกินอื้อหือเริ่มเผ็ดขึ้นแล้วตอนเนี้ย เริ่มเยอะ
ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว เนี่ย แน่นอนเนี่ยกรอบ
เมื่อกี้ก็อันเล็ก กัดเข้าไปนี่คือแบบ มันเหนียวมันต้องอันแบบสีขาวๆ แบบแบบที่เรากินกับน้ำปูอ่ะ
อืม
อันนั้นกรอบมาก
ใต้แวดใต้แวด นกใต้แวด นี่ปลอดสารคุณผู้ชมมีแมลงกินด้วยมะเขือ
<laughs>
เอาวันนี้ไม่เห็นกินเนี่ยสพู
อืม
เดี๋ยวจะเอามาปลูกสมั่งชอบอย่างเงี้ย
มันปลูกได้เหรอ
ได้เป็นหัวไง
มันขึ้นขึ้นตามธรรมชาติ
เอาหัวมาปลูก
ผมว่ามันหอม
ดอกกระด้วยก็มาปลูกได้บ้านเรา
ดอกกระด้วยนะ
ดอกกระด้วยข้างบนอ่ะดอกไอ อันนี้มันดอกอันนี้ มันก็เป็นหัวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
คล้ายๆกัน
อืม
ดอกกระด้วยก็เด็ด
ดอกกระโดน
ดอกกระโดนอยู่กลางฟ้า
คลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ เจอกลางฟ้าเข้าไปไปไม่ถูกเลย
<laughs>